จะทำให้ใครมาปรากฏก็หายากครับจะไม่มีพยานหลักฐานครับ เพราะเขารู้ว่าทำไมต้องเอาขึ้นไปบนเขาครับเพราะว่าไม่มีใครเห็นไม่มีกล้องวงจรปิด ไม่มีใครเห็นจะไปสอบถามอ่า อ่าพวก กระปอมจะไปสอบถามนก นกฮูกจะไปสอบถามผีบนภูเขาก็ไม่ได้ นะครับ งานนี้ทำไมจึงไม่มีใครอยากดังครับไม่มีใครที่สามารถอยู่ในสังคมเราบอกว่าถอดจิตได้บอกว่าสามารถสัมภาษณ์ ผีอยู่ในต่างๆเห็นได้ทำไมเขาไม่เกี่ยวข้องเรื่องนี้ครับ เพราะมันถึงกับตายเลย มันถึงกับตายเลยนะเรื่องนี้ถึงกับตาย เขาอาจจะรู้แล้วไอ้คนที่มีญาณอาจจะรู้แล้วไม่ใช่ลุงพลครับแต่พูดไม่ได้ พูดที่ไหนก็ไม่ได้ จะพูดส่วนตัวพิมพ์ส่วนตัวไม่ได้ครับ ตายเลย จึงไม่มีใครอยากยุ่งคดีนี้ พอคดีอื่นเดี๋ยวก็ไปหาคนทรงเจ้าเดี๋ยวไปหา คนที่เก่งๆสามารถ สื่อสารกับผีบนภูเขาได้ สื่อสารกับอะไรได้ตาทิพย์เห็นไม่มีใครอยากยุ่งครับไม่มีใครอยากตาย ไม่มีใครอยากตาย หรือถ้าพูดไปมันก็มันก็ต่อสู้ในชั้นศาลไม่ได้ หลักฐานก็หายาก แต่จะให้เป็นลุงพลคิดดูแล้วกันครับความพยายามคือมันเป็นความยากของฝั่งตรงข้ามลุงพลเหมือนกันนะ มันเป็นการยากนะครับที่จะเซตเรื่องนี้ขึ้นมา เพราะว่าไม่มีประจักษ์พยาน จะให้ลุงพลเป็นคนร้ายมันก็ไม่ง่าย เมื่อสืบสาวเราเรื่องไปมันไม่มันย้อนแย้งกันบ้างมันไม่ตรงกันบ้างมันไม่อะไรกันบ้างมัน ไม่ตอบโจทย์บ้างมันอะไรก็ไม่รู้ จะให้พยานแวดล้อมมามาเป็นมาสำคัญเท่ากับประจักษ์พยานไม่ได้ ครับ นะครับนี่นะครับ นะเรามาคุยกันช่วงนี้นะครับคือผมเห็นว่า อีก อีกสามสิบเก้าวัน เอ๊ะอีกสี่สิบหรือสามสิบเก้าอีกสามสิบเก้าสิเพราะเมื่อวานมัน เอ่อมันเป็น วันที่ ยี่สิบสอง เอ๊ะผมนับผิดใช่ไหมเนี่ย สามเก้าใช่ไหม เออผมก็ทำนับถอยหลังทุกวันก็ลืมตัวเองเนี่ย สวัสดีครับคุณม็อกม็อกครับผมนะครับย่าฮันเล่สวัสดีครับผมนะครับ วันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ด นะวันที่ยี่สิบเอ็ด นะครับ เมื่อวานเป็นวันที่ยี่สิบมันก็จะเหลือสี่สิบวัน เออถูกแล้ว ถ้าวันที่ยี่สิบจะเหลือสี่สิบวันถ้าวันที่ยี่สิบเอ็ดจะเหลือสามสิบเก้ามันเริ่มหักไปทีละตัวละตัวนะครับ ไม่นานเลยครับไม่นานเลยไม่นานเลยนะครับ ท่านจงเชื่อมั่นในสิ่งที่ท่านเห็น ดังนั้นใครที่จะมาบอกว่าเอ้ยเหลือสามสิบเก้าวันนะดูสิ ลุงพลเครียดสิท่าพวกมันเครียด มีการทำจิตวิทยาครับคุณเล่นจิตวิทยามาเท่าไหร่คุณก็ไม่ได้ผลแล้วครับ ลุงพลโล่งแต่พวกคุณไม่ได้โล่งพวกคุณไม่บอกว่าโล่งสักครั้ง ผมไม่ได้ยินพวกคุณบอกว่าโล่งผมได้ยินแต่ป้าแตนกับลุงพลบอกว่าโล่ง โล่งเพราะว่าลุงพลได้พูดจริง ถ้าฝ่ายอื่นจะโล่งแสดงว่าคุณต้องโกหก นะครับ คนจะโล่งคือได้พูดความจริง ที่มันอยู่ในใจ ไม่ใช่ลุงพลโล่งว่าไปโกหกศาลซ้ำไปอีกไม่มีแน่นอน นะครับ ใจจดใจจ่อครับยินดีกับความบริสุทธิ์ของลุงล่วงหน้าใช่ครับ ขอยินดีกับคนดีก็คือคนดี คนบริสุทธิ์ก็คือบริสุทธิ์ครับ เหตุผลรู้เลยนะครับว่าทำไมจึงเอาศพไปไว้บนเขาครับ มันหายไปหลายวันมันบอกเวลาหาย และ ขบวนการ ที่จะ ที่จะทำให้ร่างของเด็กให้อยู่ได้นานขึ้นมันมันมีขีดจำกัด ต้องรีบส่งคืนเดี๋ยวเหม็นเดี๋ยวเน่า สอง ถ้าจะเอาไปวางไว้ในถนนตรงนั้นตรงนี้เดี๋ยวเดินไปแล้วมีรถวิ่งมาแล้วเห็นกล้องหน้ารถเขาเกิดเขาไปดูกล้องหน้ารถเขาเห็นแบบนี้ เดี๋ยวเรื่องมันจะใหญ่ ดังนั้นมึงต้องรีบเอาไปไหนก็ได้ที่ไม่มีคนเห็นและก็ไม่มีกล้องวงจรปิดใดๆที่จะเป็นประจักษ์พยาน ก็บนภูเขาครับ เพราะนั้นมันมีภูเขา ก็เลยเป็นสถานที่ที่เขาเลือก ปลอดภัยที่สุด จับมือใครดมไม่ได้คือตอนแรกเขาไม่คิดว่าจะให้ใครเป็นคนร้ายนะครับคือวิธีการคือจะทำให้แบบเนียนไม่มีใครรู้ใครเห็น แต่มันมีเหตุอะไรก็ไม่รู้พยายามให้เป็นลุงพล ดังนั้นเมื่อ ให้ลุงพลมีตัวตนขึ้นมาแต่พอจะให้ลุงพลมีความผิด ต่อสู้ในชั้นศาลมันก็ไปจบอยู่ดีครับมันก็ไปขาดจุดปุ๊ด จะให้ลุงไปขาดจุดปุ๊ดอยู่มันต่อไม่ได้ศาลถ้าไม่มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ศาลไม่ ศาลยกฟ้องอ่าเรียกว่ายกประโยชน์ให้จำเลย นะครับ ดังนั้นใครที่มาท้าฝั่งเราก็ปล่อยมันเถอะครับ เมื่อมันท้าแสดงว่ามันกำลังเดือดร้อนครับ ถ้ามันยังท้าอยู่แสดงว่ามันเดือดร้อน มันเป็นวิธีการที่จะข่มใจต่อมา มันสร้างเรื่องข่มใจ ต้องหลอกกันต่อไปว่าตัวเองจะชนะ ต้องหลอกต่อไปว่าตัวเองเหนือกว่า จริงๆมันเป็นการจิตหลอกครับ โดนจิตหลอก กลัวจนถูกจิตหลอก ลุงพลอยู่เฉยๆของเขาก็สบายแล้ว เห็นไหมครับ ขอบคุณมากครับ สองร้อยเจ็ด ท่านนะครับ เก้าร้อยยี่สิบเอ็ด ท่านนะครับ ที่กดไลค์นะครับ หนึ่งชั่วโมงพอดี หนึ่งชั่วโมงเก้านาทีนะฮะ ชัดเจนนะครับวันนี้นะครับ ว่าทำไมจึงไปเจอศพ ทำไมจึงต้องรีบเอามาเผา ทำไมจึงต้องรีบ เพราะว่าทำไมไม่ปล่อยไว้ห้าวันหกวันเจ็ดวัน มันเริ่มเน่าครับ เริ่มเน่า โอ้ยขยะแขยงที่จะเอามาเผาเนี่ย มันไม่ดี มันไม่สวย มีคนบอกว่า อย่าเจอเลย อย่าดูเลย ไม่กล้าดู ไม่กล้าดู ไม่งาม ให้จำแต่ภาพงามๆไว้นะ เพราะว่าห้าวันหกวันมันต่อไม่ได้ครับ มัน มันควบคุม ขบวนการที่ย่อยสลายไม่ได้ มันควบคุมไม่ได้ ถ้าคนชั่วทำนะ เขาไม่ปัญญาอ่อนเอามาส่งคืนไปวางไว้แล้วครับ ถ้าฝังบนภูเขาป่านนี้ เงียบยิ่งกว่าโบก โบกปูน มันจะเงียบยิ่งกว่าโบกปูน ไม่มีใครไปเกี่ยวข้องข้องแวะเลย ไม่มีใครสงสัยด้วย ไม่มีใครรู้ด้วย มีแต่จะหายไป หายไปตลอดกาลเลย เหมือนคดีน้องต่อเนี่ย หายไปตลอดกาลเลย นี่เหตุผลครับ ส่วนลุงพลก็อาจแค่ว่าเป็น ผมเชื่อว่าที่มีลุงพลขึ้นมาเนี่ย จริงๆจะให้คนอื่นมา อาจจะให้คนอื่นมาเป็นแต่มันยากที่จะอธิบายว่าคุณสงสัย คุณเอาหลักฐานสงสัยมาหน่อยสิ ไม่ใช่สงสัยแล้วให้คนถูกสงสัยไปหาหลักฐาน คุณจะต้องแสดงต่อศาลก่อนว่าทำไมจึงสงสัย ไม่ใช่ว่าศาลจะให้คนที่ถูกสงสัยมาอธิบาย เขาต้องให้จำโจทย์เนี่ยอธิบายก่อน ถ้าไม่เชื่อศาลก็ยกฟ้องเนี่ย จำไว้นะ คดีอาญาเนี่ยศาลจะให้ความสำคัญที่พยานฝ่ายโจทก์ ก็เป็นวิธีการแก้ปัญหาเรื่อง การกล่าวหาเนี่ย กระบวนการในไทยคือกระบวนการกล่าวหาก่อน แต่กระบวนการกล่าวหาคุณต้องมีหลักฐานในการกล่าวหา แต่หลังๆมามีการสร้างความเท็จขึ้นมาเยอะ จึงมีกฎหมายว่าด้วยความเท็จนะครับ การประมวล ประมวล กฎหมายเนี่ยนะครับ จึงมีกฎหมายความเท็จเกิดขึ้นมามีหลายมาตรามาก ประมวลกฎหมายอาญาว่าด้วยความเท็จมันจึงเกิดขึ้นในที่สุด เพราะมันมีกระบวนการที่จะ นำความเท็จ เข้าสู่ศาล มีหลักฐานเท็จแจ้งความเท็จเบอร์ฟ้องเท็จ หลักฐานเท็จ หลักฐานปลอม มันเกิดขึ้นได้หมดเลย ขอบคุณมากครับนะก็วันนี้เราก็ได้นำเรื่องนี้มานะครับเพราะว่าผมไปเห็น คลิปคลิปหนึ่งนะครับผมก็ไปนั่งฟังเออนะครับก็เป็นจริงอย่างที่เขาว่า ก็เลยเอามาถ่ายทอดต่อนะครับ เดี๋ยวช่วงสามทุ่มสี่ทุ่มเดี๋ยวค่อยว่ากันว่าจะมีเรื่องอะไรนะครับผมนะครับต้องขอบคุณมากๆนะครับวันนี้ผมก็ อธิบายเป็นหลักเลยนะครับนะครับต้องขอบคุณทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับแม่น้อยอุดรนะครับ คุณชยานิดนะครับผมนะครับ คุณภูริศนะครับสวัสดีครับผมนะครับคุณแก้วคุณคุณแก้วโบสวัสดีครับทุกท่านนะครับคุณสากลเนาะคุณไทยบ้านนอกเด้อ ไทยบ้านนอกเราใช่ไหมเนี่ย มันมีไทยบ้านนอกเราที่อยู่จำปาดงนะ <laughs> ใช่เหรอ คุณแม่น้อยอุดรนะฮะสวัสดีครับนะครับ นะคุณภูริศคุณเฟิร์สเฟิร์สนะครับผมนะครับ แม่ดุษฎีสปาชาแนลนะครับสวัสดีครับผมนะครับ คุณสายหยุดนะครับผมนะฮะ อ่านะครับขอบคุณมากครับที่มาเป็นกำลังใจนะครับอาจารย์ก็จะสู้ต่อไป นะครับ เดี๋ยวถ้าช่องนั้นช่องอีกช่องหนึ่งผมถ้ามันปรากฏแสดงว่าผมให้แฟนผมทำนะครับ เพราะ อ่าไม่ เพราะว่ามันเป็น Family ก็ลองให้แฟนให้ลูกเขาทำดูนะครับเล็กๆน้อยๆของเขาจ๊อกจ๊อกแจ๊กแจ๊ก <laughs> หมายความว่าเขาก็ทำเพจอยู่แล้วไง เขาจะชอบทำเรื่อง อ่าเขาเรียกอะไรนะริวที่มันเป็นภาพ ข้อความสวยงามแล้วเอาภาพนั้นมาขึ้นเป็นภาพช็อตหรือเขาจะถ่ายการทำข้าวทำขนม การไปกินข้าวการทอดปลาตำตำส้มตรงส้มตำอะไรของเขาเนี่ยนะครับก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเห็นก็ฝากด้วยนะครับผมนะครับเพราะว่าอาจารย์ก็ต้องทำเต็มที่รูปแบบนะครับ เขาก็จะช่วยอาจารย์นะครับนะฮะก็ขอบคุณมากๆครับก็ย้อนหลังเนาะอีกครั้งหนึ่งนะครับนะกำหนดเวลาการทำบุญกุศล กับ ศาลา ศาลาบ้านนอกเรานะครับของหมู่บ้านหนองแต้ที่เขา เป็นหมู่บ้านที่ คนในหมู่บ้านเลิกเหล้าเลิกบุหรี่เพราะว่าศาสนา นะครับศรัทธาทุกคนก็จะไปทำสามิจกรรม ร่วมกับภิกษุอยู่เสมอในทุกวันพระการสวดการทำวัดเย็น เขาจะใช้ศาลาที่ยังสร้างไม่เสร็จนะครับแล้วเขาก็จะใช้ข้างล่าง ทำเพื่อจะใช้ประโยชน์หลบฝนแดดก่อน ข้างบนก็ค่อยตามยถากรรม จนคนผู้เฒ่าผู้แก่ตายไปหลายรุ่นแล้วก็ยังไม่เสร็จนะครับอาจารย์ก็จะมาช่วยตั้งปณิธานว่าเท่าที่จะทำได้ไปทุกปีทุกปีนะปีละแสนอะไรก็ว่ากันไปได้อย่างละอย่างละอย่างก็ว่ากันไปนะครับต้องขอบคุณมากๆนะครับจะคลอดมาแล้วครับกฐินก็คือตรงกับวันที่สองถึงห้า สองถึงห้าพฤศจิกายนนะครับสองถึงห้าพฤศจิกายนปีที่แล้วมันเป็นเป็นเดือนตุลาคมช่วงกำลังน้ำหลากน้ำท่วม <laughs> นะปีที่แล้วคุณแม่คุณแม่จินนาจะเดินทางไปเองแต่ว่าไปไม่ถึงน้ำท่วมครับนะครับปีนี้คลอดมาแล้วครับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็ตรงเมลไลน์มาถึงผมแล้วกำหนดคร่าวๆแล้วเดี๋ยวก็จะมีเรื่องถูกต้องจากจากทางวัดครับเขาต้องระมัดระวังนะครับเรื่องนี้นะครับสำคัญทีเดียวเราเป็นเราเป็น เอฟ ซี ลุงพลเราต้องเป็นคนที่เรียกว่าต้องกลัวบาปทำแล้วเพื่อศาสนาเราทำไม่นานแล้วก็ตายแล้วครับเราก็ทำทำไว้เพื่อเขาจะได้ใช้เพื่อศาสนาต่อไปหลังจากเราตายแล้วเขาก็จะได้ประโยชน์นะครับก็เลยมาเกริ่นๆไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวก็รอทางบ้านน้องแต้เขาจะทำให้ถูกต้องแล้วก็ส่งมาบอกบุญต่อไปนะครับผมนะครับขอบคุณมากนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ